ภาพยนตร์เรื่องนี้จะแสดงให้คุณเห็นว่าเหตุใดเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจึงจำเป็นต้องใช้วัคซีน BBD เพื่อป้องกันการคลอดบุตรที่ติดเชื้อไวรัส BVD อย่างต่อเนื่อง ไวรัสโรคท้องร่วงจากไวรัสโคสามารถแพร่ระบาดในโคกลุ่มอายุสัตว์ที่ติดเชื้อเฉียบพลันสามารถพัฒนาอาการลำไส้และระบบทางเดินหายใจที่มีระดับความรุนแรงต่างกันและอาจแสดงภูมิคุ้มกันอ่อนแอ แต่ถ้าวัวตั้งท้องในขณะที่ติดเชื้อการถ่ายโอนเซ็นทรัลทรานสมิสชันอาจส่งผลกระทบร้ายแรงเพิ่มเติมต่อภาวะการเจริญพันธุ์และการแพร่กระจายของไวรัส BVD ต่อไป PI หรือ PIS หลั่งไวรัสจำนวนมากและมีบทบาทสำคัญในการแพร่กระจาย BVD สิ่งนี้มีผลกระทบหลายอย่างต่อผู้ที่ได้ยินโดยไม่มีภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัส BVD แพร่กระจายผ่านการจำกัดความสูญเสียทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายของเกษตรกรจะต้องปกป้องและการเกิดการเป็นพาหะของไวรัสที่ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องสามารถทำได้โดยการฉีดวัคซีน